วัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อเอกมงคล จีนแสงครับผม
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเดวิดครับ
อ๋อ น้องเดวิดเหรอ ชื่อเท่จังเลย เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าคะ
ไม่ครับเป็นคนไทยแท้
เหรอ แต่แต่หน้าเหมือนอินเดียนะ หน้าเหมือนแขกๆหน้าจมูกโด่งคิ้วคม ค่ะ เอ่อ ตอนนี้น้องเดวิดเรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
อ๋อตอนนี้เรียนอยู่คอร์สไวยากรณ์เอ้ยคอร์สติวสอบระดับ N สาม ครับ
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
เออปัจจุบันอยู่ชั้นม หก โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
ค่ะ ที่เรียนถามน้องเดวิดถึง เอ่อ น้องเดวิดมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะ ถึงอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
อ๋อคือเพื่อนเพื่อนผมเคยมาเรียนที่เนี่ยครับแล้วเขาบอกว่าสอนดีแล้วก็คุยสนุกครับผม
ค่ะ แล้วเมื่อน้องเดวิดได้เรียนกับอาจารย์แบงค์แล้ว
ก็เลย
เอ่อ ประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
เอออย่างมากเลยผมผมคิดว่าเขาเป็นคนที่สอนแล้วรู้เรื่องอะครับเขาเน้นย้ำในจุดที่จุดที่ <laughs> ยังไงดีจุดที่ผมยังไม่แม่นนะครับทำให้กลับมาแม่นได้
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นแล้วการที่อาจารย์มี pre-test รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ สามครั้ง
<laughs> เออคือมันก็เครียดนะครับแต่ว่าเออทุกทุกทุกครั้งที่ผ่านมาก็จะได้คะแนนไม่คะแนนจะสามารถทำได้มากกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วผมว่าเป็นการเตรียมตัวได้ค่อนข้างดี
ค่ะ แล้วอยู่ในห้องเรียนเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
เออก็คงเรียนหนักอะครับเออก็คงเครียดเรื่องนั้นแต่ว่าคงไม่เครียดเหมือนแบบจะต้องวางตัวยังไงผมว่าเขาครูเขาสอนคุยเฮเฮฮาสนุกดี
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะน้องเดวิด
ก็อย่างที่บอกครับอืมดูเป็นกันเองครับ
ค่ะ น้องเดวิดมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์สอนดีมากผมก็ก็จะเรียนคอร์สอื่นๆต่อไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเดวิดค่ะ ขอบคุณค่ะ